ฝันเห็นนกยูง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไว้นะครับ มีปัญหานะครับ และความตึงเครียดรออยู่นะครับ อาจจะทำให้ท่านต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่ยุ่งยากต่างๆนะครับทำให้รู้สึกเหนื่อยใจนะครับ ในการงานท่านต้องระวังความผิดพลาด หรือว่าอาจจะถูกตำหนิในเรื่องงานนะครับ หากต้องประสานงานกับผู้ชายในที่ทำงานก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งไว้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องรอบคอบและยืดหยุ่นให้มากนะครับ เพราะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคนที่ก้าวร้าว แล้วก็ใช้อารมณ์กับท่านนะครับ การเงินก็อาจจะยังมีปัญหาเรื้อรังทำให้ท่านต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ อย่าใช้เงินตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ด้านความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดนะครับ ก็ในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านก็เป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็นคนซีเรียสกับชีวิตนะครับ เป็นคนแข็งที่ไม่ค่อยยอมใครนะครับ ดังนั้นนะครับ หากท่านเป็นคนไม่ยอมใครเช่นกันนะครับ ก็อาจจะคบกันยากสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะลองดูนะครับ ใครจะแข็งใครจะอ่อนก็ต้องลองดูนะครับ แต่แข็งทั้งคู่มันก็ไม่น่าจะไหว ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ ที่จะขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะครับ รอบตัวท่านมากนักนะครับ อาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะครับ หรือว่าถูกจับผิดนะครับ ท่านเองอาจจะมีความรู้สึกกดดันอย่างมากในเรื่องของการทำงานนะครับ บางคนนะครับอาจจะถูกจำกัดนะครับในสิ่งที่ทำอยู่นะครับ หรือบางคนก็อาจจะถูกลงโทษนะครับ เหมือนกับถูกควบคุมนะครับ จากคนที่มีอำนาจสูงกว่านะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะครับ หรือว่าคนใกล้ชิดนะครับ อาจจะมีท่าทีหงุดหงิดใส่ท่านนะครับ <laughs> ก็ ตามจะเห็นไพ่ใบนี้ก็มักจะมองมองบนซะส่วนใหญ่นะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือควรอยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนและพยายามทำอะไรในช่วงนี้นะครับ ควรควบคุมอารมณ์ไว้ให้ได้นะครับ รวมถึงนะครับแสดงจุดยืนให้ชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบท่านมากจนเกินไป ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่ามองหางานใหม่ๆนะครับที่จะมีความก้าวหน้ารออยู่ในอนาคตนะครับท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆที่โดดเด่นในเรื่องงานนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับรวมไปถึงนะครับเจ้านายนะครับท่านก็จะประทับใจท่านอีกด้วยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมีโครงการใหม่ๆนะครับก็อาจจะเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ท่านจะสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องเงินนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานตามที่ท่านคาดหวังไว้ด้วย ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับก็จะมีการริเริ่มในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับก็จะเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่างานเยอะมากกว่าเดิมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนยศปรับเงินเดือนนะครับคนที่ทำงานนะธุรกิจส่วนตัวนะก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับบางท่านทำงานแทบไม่ทันเลยนะครับแต่ว่าก็หมายถึงนะครับรายได้ก็เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเรื่องการเงินในระยะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของท่านก็จะมีเริ่มมีเงินเข้ามานะครับทำให้ท่านหมดกังวลเกี่ยวกับภาระหนี้สินต่างๆหรือว่ารายจ่ายต่างๆของท่านนะครับด้านความรักนะครับอาจยังไม่ค่อยเด่นมากนักนะครับเพราะเวลาส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องการงานซะส่วนใหญ่ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสิบสี่หมายเลขเก้าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสิบสี่ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขเก้าหมายเลขสิบสี่และหมายเลขสิบสี่